สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จะมาสอนวิธีการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อค่ะ กดเข้าไปที่แอป Crystal POS เลยค่ะ กดเข้าไปที่เมนูซื้อนะคะ กดที่ซื้อเชื่อค่ะ แวตนะคะ เราจะเลือกแวตรวมในค่ะ แล้วก็ใส่เลขเอกสารในบิลซื้อเลยนะคะ แล้วก็กดไปที่วันที่นะคะ กดตกลงเลยค่ะ แล้วก็แล้วเราก็จะระบุบริษัทผู้จำหน่ายนะคะ เลือกเทสโก้โลตัสค่ะ แล้วเราก็จะเลือกสินค้าโดยการกดไปตรงที่กล่องนี้นะคะ แล้วก็กดแก้ไขจำนวนสินค้าที่เราต้องการซื้อเลยค่ะ แก้ไขจำนวนสินค้านะคะ กดตกลงค่ะ แล้วก็กดย้อนกลับนะคะ ตรวจสอบรายละเอียดการสั่งซื้อนะคะ ก็จะเป็นเงินทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ กดบันทึกเลยนะคะ แค่นี้ก็ทำการซื้อเชื่อเสร็จแล้วนะคะ